เราเจอคนสวยอีกแล้วนะฮะไม่น่าเชื่อว่าตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์จะมีคนสวยขนาดนี้นะครับนะฮะ
ค่ะ <chuckles>
ชื่อว่าน้องอะไรฮะ
ชื่อผึ้งค่ะ
น้องผึ้งนะฮะพึ่งพาตัวเองว่า พึ่งเป็นภาระคนอื่น
ไม่พึ่งพา <chuckles>
พึ่งพาตัวเองนะครับ อยู่ทำงานที่ไหนฮะ
ไม่ค่ะขายของอย่างเดียว
ขายของอย่างเดียวก็คือทำงานขายของนี่แหละนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำงานขายของอยู่ตลาดนัดไหน
รถไฟศรีนครินทร์ค่ะ
โอ้ที่เดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่ตรงไหนร้านอยู่โซนไหนฮะ
อยู่ซอย E กับซอย L ค่ะอยู่ซอยนี้
ซอย E กับซอย L
ใช่
อ๋อมี2ร้านแสดงว่ามี2คน
ค่ะ
นะฮะทำกับแฟนหรือเปล่า
ใช่
อ๋อมีแฟนแล้วโถเอ้ยก็ไม่บอกโอ้ยนะฮะอุตส่าห์หลงชมตั้งนานนะฮะมีแฟนแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะไม่ต้องไปสนใจแล้วนะฮะ
<chuckles> <chuckles>
สนใจดีกว่าว่าเธอมาทำอะไรกับพี่ Jack Dorson นะครับทำอะไร
เจาะหูค่ะ
เจาะหูนะครับถามจริงเป็นลูกครึ่งไหมเนี่ย
ไม่ค่ะไม่
คนไทยแท้เลยเหรอ
คนไทย
คนใต้ปะ
คนใต้ค่ะ
โอ้จมูกโด่งหน้าคมเข้มแล้วก็สวยงามมากฮะยอมรับว่าคนสวยมากนะฮะแฟนไม่เคยชมเลย
<chuckles> ไม่เคย
ไม่เคย
<chuckles>
มีแต่พี่แจ็คชมอยู่นี่นะโอ้ยตายแล้วอ้าวโอเคครับนะฮะก็ขายดีไหมน้ำหอม
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
ถ้าเผื่อลูกค้าอยากเจอสมมติว่ามีคนดูคลิปแล้วอยากจะไปซื้อน้ำหอมกับน้องผึ้งเนี่ยซื้อได้ที่ไหนฮะ
อยู่ล็อก E 4546ค่ะ
ไม่ตัวเราเองอ่ะเดี๋ยว4 5 4 6เดี๋ยวเขาไปสอง
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไม่เจอตัวเราไม่เขาไม่อยากเจอแฟนเราอยากเจอตัวเราเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะหนูอยู่ E 4546
อ๋อ
ล็อก
ล็อกสองล็อกเลยอ๋อล็อกใหญ่โอ้แสดงว่าเป็นร้านใหญ่มากเลยฮะถ้าขายน้ำหอมนี่ล็อกเดียวก็จะเหลือเฟือแต่ว่าพูดถึงว่าเป็นร้านใหญ่
ใช ใช่ค่ะล็อก E ใช่ E 4546 ใช่
โอ้มีน้ำหอมทุกยี่ห้อเลย
มีทุกกลิ่นเลยค่ะ
โอ้โหทุกกินเลยนะกินปลาร้ามีไหม
<chuckles> ไม่มีค่ะ
<laughs> โอเคอ้าวนะฮะ E 4546นะฮะเจอเธอได้จะมีเบอร์โทรไหมฝากได้นะฝากได้ร้านนี้
ได้ค่ะมีเบอร์โทรเบอร์ติดต่อก็เป็น091ค่ะ8811194ค่ะ
โอเคนะฮะเบอร์รองเท้าเบอร์อะไร
ไม่ <chuckles>
ไม่มีโอเคอ้าวโอเคตามเธอมาเมื่อกี้บอกว่าจะเจาะแบบไม่เจ็บ
ค่ะ
คิดว่าไหวไหม ไหวนะฮะโอเคอ้าวตามเธอมาครับนะฮะโอเคครับ มาดูกันครับนะฮะสาวสวย ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ด้วยกันนะครับนะฮะบอกว่าพี่แจ็คขานะฮะขอแบบไม่เจ็บให้หนูหน่อยได้เลยครับนะฮะเธอเลือกแบบเพชรครับแล้วเพชรสวยมากนะฮะ
อะไรลูก อะไรลูก
อาจจะจ้องพี่หลายวันแล้วแหละถึงมาเจาะนะฮะจ้องกี่วัน
อาทิตย์ที่แล้วค่ะ <chuckles>
อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมฮะโอเคครับนะโอเคเห็นลีลาการแทงของพี่แจ็คก็น่าจะชอบอยู่แล้วครับนะวันนี้ได้เจอของจริงครับนะว่าพี่แจ็คเจาะแล้วเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับนะฮะ ตามเธอมาครับนะฮะทางขาออกครับถ้าพี่แจ็คจะแทงต้องทางขาออก เธอเลือกตำแหน่งแล้วก็เลือกตัวเองนะครับนะฮะ
อันนี้เข็มเหรอ
เข็มลูกอย่ายุ่งเดี๋ยวมันจะเข้ามือ
จะไม่ออกเหรอ จะไม่ออกเหรอ เลือกใส่ไหมเนี่ย
เจ็บหรือไม่เจ็บเราไม่เกี่ยวนะฮะไม่รู้แต่ว่าเราอยากให้เธอสวยที่สุดเวลาทำนะฮะครับนะถ้าเธอไม่สวยเนี่ยเธอจะบอกว่าพี่แจ็คมันไม่สวยเลยแล้วก็หนูไม่ชอบด้วยนะฮะ เจ็บมากไหมเสร็จแล้ว
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะฮะโอเคครับอ่ะจับกระจกดูครับ โอเคไหม ชอบนะฮะถูกใจนะโอ้โห นะฮะโอเคครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งจับนะฮะเดี๋ยวมันหล่นนะฮะจะไม่ล็อกเลย นะครับเธอบอกพอใจสวยนะฮะก็สมกับใบหน้าของเธอครับ หน้าเหมือนคนแขกเลยครับนะแต่ว่าเป็น คนใต้นะฮะจังหวัดไหนคนใต้
อยู่ตรังค่ะ
อ๋อคนตรังเหรอ โอเคครับ
ล้างอ่ะ
โอเค ข้อห้ามและการดูแลรักษาคือเราอย่าให้ผมมันเกี่ยวนะ
ได้
อย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะครับนะฮะ
ไม่ล้างลูก
ซึ่ง ข้างล่างเกี่ยวได้กระแทกได้ตรงนี้ห้ามเกี่ยวกินได้ทุกอย่างหนอนไข่แล้วก็ไส้เดือนแมลงสาบเข้าใจไหมไข่ผู้ชายก็เลียได้โอเคนะครับโอเคไม่เจ็บเดี๋ยวเราล้างหูให้ครับนะ
ค่ะ
ก็ ก่อนจะจากกันนะยิ้มหวานให้พี่หน่อยครับนะฮะครับยิ้มหวานเลยนะครับนะฮะอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะครับโอเคครับโอเค